สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้บาวจ่อยกับแม่บ้านพามาเอาหน่อไม้นะครับเนาะพี่น้อง หน่อไม้ไปคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้สมไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็ยังว่าพี่น้องมายามใดก็ได้เนาะครับเนาะ บ่ได้ปลูกครับหน่อไม้ธรรมชาติ ธรรมชาติเลยครับนี่พี่น้อง เอาบ่ถืกแล้วแม่บ้านก็ได้ <laughs> แม่บ้านก็เอาบ่ถืกครับ มาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้สมหน่อไม้ถุงนำบาวจ่อยเด้อครับ เด้อ พี่น้องหลายๆครับหน่อไม้ ว่าแม่นมันสิเบิด ฝนตกมาอีกรอบครับ ขนาดครับ คักขนาด หน่อไม้กอเดียวนะครับ พี่น้องยังบ่เบิดอยู่นี่ครับ
ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น
ถืกใจแม่บ้านแล้วครับ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ มันหลายคักหน่อไม้ เอา ทางในพุ่นครับพี่น้อง หน่อเรียบงามขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้บาวจ่อยกับแม่บ้านมาเอาหน่อไม้เนาะครับเนาะไปหาเห็ดมา2-3มื้อเนาะครับเนาะพี่น้อง คือฮอดหน่อไม้ครับหน่อไม้ ยังบ่พอครับหน่อไม้สมเนี่ยเพิ่งจะได้2ถังนึงเนาะครับเนาะจะเฮ็ดหน่อไม้สม เทิงหน่อไม้ถุงน้ำแหละครับพี่น้อง รวมๆกันเนาะครับเนาะ เพื่อบาวจ่อยกับแม่บ้านเข้ากรุงเทพก็จะบ่ได้มาหาแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยหา ตุนไว้หลายๆเนาะครับเนาะเพื่อเวลากลับมาจากกรุงเทพก็จะได้มาเอาไปกินไป ทำกับข้าวอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วแต่สวรรค์ปีหนึ่งมีเทียหนึ่งเนาะครับพี่น้องพี่น้อง บาวจ่อยก็มีปีนี้แล้วก็แม่บ้านได้มาหาหน่อไม้มาหาเห็ดเนาะครับเนาะ สู่ปีก็ อยู่พุ่นแหล้วครับกรุงเทพ ขึ้นเลี้ยวครับขึ้นเลี้ยวเนี่ยยังบ่สูงปานใดเนาะครับเนาะขึ้นเลี้ยว
พอดีเอาจ้า
พอดีเอาซ้ำนี่เดี๋ยวไปข้างหน้าครับ คงจะยาวกว่านี้ละเลี้ยวนี่ ได้ปีนเอาคือจังคลิปก่อนๆบาวจ่อยลงไปแล้วเนาะครับเนาะ เหลี่ยมงามขนาดพี่น้อง เปียกบางครับเปียกบางรุ่นเปียกบางเนาะ
มานี่ต้องกวนจ้า
มาหาหน่อไม้น้ำบาวจ่อยเด้อครับเด้อหาหน่อไม้กับ บาวจ่อยแม่บ้านครับ พุ่นนะครับแม่บ้านเอามาแล้วครับพี่น้อง เอาใหม่
หน่อไม้งามๆจ้ะพี่น้อง
งามขนาดครับพี่น้อง
เดียวได้เป็นกระสอบ
นี่กอเดียวครับพี่น้องเฉพาะกอนี้เนาะครับเนาะ เพราะกอนี้ละพุ่น อีกกอนึงอยู่พุ่นครับก็เป้บาวจอยอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับหน่อไม้อยู่ในป่าใน ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยครับบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังล่ะครับนี่กอนั้นยังบ่ได้ไปเอาอยู่เนาะครับพี่น้องตั้งเทเลยอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ ยังบ่ได้เอาเลยครับ เปียกบางบางพี่น้องหน่อไม้ครับเนื้อล้วนๆครับ เบิ่งแตะนอนหน่อยนะครับ เปียกมัน แต่สะอ่อนอยู่ครับพี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะครับเนาะ มันบ่คือหน่อไม้อย่างอื่นนะครับมาก็บาวจ่อยอยากมาหาไป เฮ็ดหน่อไม้สมเฮ็ดหน่อไม้สุยางเนาะครับเนาะ เปียกมันบางครับ ถ้าเป็นหน่อไม้อย่างอื่นบาวจ่อยกับบ่ค่อย จะตื่นเต้นนำมันไดครับบ่เป็นแต่ไปมันบ่เป็นแต่ไปเอาครับ มันเปียกหนาหลายกะ เอาแต่เปียกเนื้อบ่ค่อยมีก็เลยบ่อยากจะได้ปานใดเนาะครับเนาะบ่อยากจะเอา ตั้งสบลบอยู่พุ่นครับพี่น้อง ถูกใจแม่บ้านครับครับ ต้อง แม่บ้านเพิ่นสิคอนแล้วเนาะครับเนาะสิคอนสิซ่อมหน่อไม้แล้วครับบัดนี้ กอเดียวเกือบเต็มเป้นะครับเนาะพี่น้อง ท่านใดที่เขามารับชมคลิปของบาวจ่อยก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจในการทำงานของบาวจ่อยกับแม่บ้านให้เนาะครับเนาะ ฝนตกฟ้าห้องฟ้าลงบันไดบาวจ่อยกับไปกับแม่บ้านครับบ่หาเห็ดก็หา ป่าบ่หาป่าก็หาหน่อไม้ครับ อยู่บ้านนอกเขาเนาะครับ ตอนนี้บ่ได้ เข้าไปในกรุงอยู่เนาะครับเนาะ บาวจ่อยกับแม่บ้านก็เลย ได้มีโอกาสได้ทำคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ ชมกันเนาะครับเนาะพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้บาวจ่อยกับแม่บ้านอย่าเพึ่งเบื่อพึ่งนายกันเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจอยู่น้ำกันไปโดนๆเนาะครับเนาะพี่น้อง ใกล้แล้วครับแม่บ้านเพิ่นคอนหน่อไม้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ หน่อไม้อยู่ข้างหน้าก็ยังเหลือหลายครับพี่น้อง เหลือหลายอยู่ครับบ่ทันได้ไปแต่ละหม่องนี่ หลายโพดครับ ตอนนี้บรรยากาศครึ้มฝนเนาะครับเนาะพี่น้อง ว่านี่บาวจ่อยกลับไปหาเห็ด เปียกครับ เปียกทั้งแม่บ้านทั้งบาวจ่อยอะครับ มื้อนี้ก็ครึ้ม ซบจังหวะพายุเข้าเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้เปียกมื้อนี้บ่ทันได้เปียกครับ
มาเอาออกไปรถเดี๋ยวเรื่อง
ไปแล้วครับบัดนี้พุ่นมีแต่ปลาหน่อไม้ยาวลงไปพุ่นเนาะครับพี่น้อง หน่อไม้งามขนาดพี่น้อง สิเอาไปเก็บไว้รถก่อนเนาะครับจังจะเข้ามาอีกรอบเนาะครับเนาะพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งหน่อไม้เด้อพุ่น ในบ้าน คนละฟังนะครับอยู่คนละฟังครับ จากหกในจังน้อยเนาะครับเนาะพี่น้อง หน่อไม้ธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยครับบ่ได้ปลูกครับบ่ได้ปลูก
กำลังออกเต็มเลยจ้า ก่อนนี้มันจะเขียวจักหน่อยนึงตอนเนาะ
หน่อไม้ พี่น้อง บาวจ่อยกับบ่เคยสอนหน่อไม้เนาะครับเนาะ หน่อไม้ครับโอ้ยคักคักพี่น้อง หน่องามเรียบนะครับ หน่อไม้ป่านี่เนาะครับเนาะ เนื้อกระลายครับ เปียกบางครับ หน่อไม้บงยังเปียกหนากว่าอีกครับหน่อไม้นี่ เปียกบางขนาดเลยครับพี่น้อง มาเอาหน่อไม้น้ำแม่บ้านนะครับ เด้อ คักคักครับหน่อไม้มาย่ำใดก็ได้เนาะว่าแต่มันสิเบิดพี่น้อง ผลนอหนึ่งพี่น้อง น้องครับ มีแต่หน่อไม้พี่น้องปลาหน่อไม้ครับ ดงหน่อไม้ครับดงหน่อไม้ห้องหน่อไม้เนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละครับพุ่นหน่อไม้อยู่พุ่น หลายอยู่ครับหน่อไม้นึกว่ามันสิเบิดแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องแต่ว่า ฝนตกออกมาอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะฝนตกมาอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมา เพียบเลยครับพุ่น ยาวเลี้ยวอยู่เทิงพุ่นเนาะครับเนาะอันนี้ยังนอนหน่อยอยู่นะครับเนาะพี่น้อง แม่บ้านเพิ่น กูจู่คงจงเอาอยู่เทิงพุ่นเนาะครับเนาะ
คนนอเป็นใหญ่เลยคนน่ะ
หลายครับพุ่นไปเทิงพุ่นเนาะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมครับหน่อไม้แนวนี้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมเนาะครับเนาะแกงมันบ่ค่อยแซ่บเนาะครับเนาะพี่น้อง คอนนะครับให้แม่บ้านเพิ่นเก็บเพิ่นคอนเนาะครับเนาะพี่น้องเพิ่นสั่นครับเฮาก็ไปบ่ได้เนาะครับเนาะ
ทำไมมันถือกหน้ามันอ้ว
คล่องขนาดครับแม่บ้านมาหลายรอบ คล่องแล้วครับแม่บ้าน แต่ก่อนบ่ค่อยคล่องครับเพราะว่า อยู่แต่ในกรุงบ่เคยฟันหน่อไม้จับหน่อไม้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งหน่อไม้กันเนาะครับเนาะพี่น้อง หน่อไม้เฮามื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง บาวจ่อยพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้มีซาเล้งมาใส่ครับเอาซาเล้งมาใส่เนาะครับเนาะ
งามขนาด
นี่เนาะครับเนาะพี่น้องหน่อไม้เฮาไปหามามื้อนี้ครับ
สองกระสอบ
ได้มาสองกระสอบกับกระตาบ้องเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็สิได้ปอกซอยกันกับแม่บ้านเนาะครับเนาะบัดนี้ ปอกก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะพี่น้อง
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงจ้า
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า